ผมไปหาไปหาได้นะฮะ โอเค ผมว่าแถวนี้ไม่ได้มีสัตว์อยู่ โอเค มีอยู่ฮะ อยู่ใน biome savanna ซึ่งเป็น biome ที่ผมคิดว่า อืม bad ที่สุด ที่เคยมาเลย อาจจะเล่นกากๆลงนิดนึง เพราะว่ายังปรับ ดี พี ไอ ตัวยังเขาเรียกว่าอะไร ไม่ชินกับ ดี พี ไอ ตัวเองนะฮะ ว้าว มีทางลงไปด้วย เดี๋ยวหาแกะอะไรสักหน่อยครับ โอเค มีแกะ มีไก่ มีเลวินตรงนี้พร้อมเลย เอ่อ น่าจะลงไปได้ฮะ สำหรับใครที่อยาก donate นะครับผม ร่วมบริจาคนะฮะ ก็สามารถบริจาคได้ในใต้ description จะมีลิงก์อยู่นะครับผม สี่กี่บาทก็แล้วแต่นะฮะ แต่ว่าแล้วมันก็จะขึ้น หน้า live stream นะครับผม แล้วก็สามารถดู top donate ขวามือบนสุดที่เคลื่อนอยู่ตลอดเวลาได้นะฮะ อันนั้นจะเป็น top donate ก็จะเป็นรู้สึกจะเป็นยูทูบ ตั้งให้มันดีๆนะแบบ Minecraft อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ขี้เกียจพิมพ์ภาษาอังกฤษก็เลยนี่ไปแค่ภาษาอังกฤษคำว่า Minecraft ยังไม่อยากเขียนเลย Resource Pack นี้หาได้นะผม ไปหาได้ไปหาได้ เอ่อ โอเคมีหนึ่งอันครับแปมแปม โอเค ว้าว Temple เราไป นู่นหน่อยกันดีกว่า ฮึบ เดี๋ยวประมาณวันที่สามสิบนะฮะเป็นวันเกิดของผมปุ๊บแล้วผมก็จะมีอีกจอหนึ่ง แล้วก็ผมก็จะสามารถอ่านคอมเมนต์ได้แล้วทั้งๆที่เล่นไปด้วยได้นะฮะ ตอนนี้ยังอ่านไม่ได้นะครับผม หรือว่าจะซื้อจอ gaming อันใหม่ก็ ฮะ โอ้ diamond สามเม็ด อ่าไม่เอาบน grow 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 แล้วอาจจะมีคนถามว่า jitter click หรือเปล่า ไม่ได้ jitter นะฮะ jitter click ไม่เป็น อยากจะเป็นอยู่เหมือนกันแหละ แต่ว่าเคยคิดอยู่ครั้งหนึ่งว่าถ้าเกิด jitter click ไปปุ๊บเราก็ต้องผ่าตัดกล้ามเนื้อก็คงจะไม่คุ้มกัน ฉันก็ไม่ jitter ไม่ jitter น่าจะดีกว่า คลิกเร็วๆพอ ใช้ปลายนิ้วในการคลิก คลิกกรี my god ว้าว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  เรา save save หน่อยแล้วกัน อ่าฮัลโหล ผมไม่ได้ไม่ได้เล่น uhc run มาเท่าไหร่แล้ววะเนี่ย โอเคอะ โอเค อ้าวนี่ emerald นี่หว่า เอ่อ ครับดาบครับผม บรามอน โอเค เราเก็บมาสักแป๊บหนึ่ง เรากลับไปที่ทางเดิมเราก่อน ตูดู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 ตู มีทางต้องมีอีกดิ เฮ้ย ไม่มีแล้วเหรอ ไม่มีแล้วฮะ ตึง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  มา เก็บมา เก็บมา ว้าว ใช่ โอ้ ทางตันนะฮะ เราไปน่าจะดีกว่า อันนี้มันเป็นหินอะไรเนี่ย อืม กูตรงไปจะมีอะไรหรือเปล่า ไม่มีนะฮะ ไม่มี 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 โอเค let's go กลับทางเดิมครับ <coughs> เดี๋ยวจะมีคนถามว่ากินยังไงตีไปทางซ้ายแล้วก็กดคลิกขวากินนะฮะ ก็ตีคลิกซ้ายแล้วก็กินนะฮะ คลิกซ้ายแล้วก็กดคลิกขวามันจะทำการกิน เดี๋ยวมีคนสงสัยว่ามันทำยังไงผมอยากทำมั่งอะไรอย่างงี้ ว้าว เพชรมีแค่นี้เองเหรอ มันน้อยมากเลย โอเคครับ มาเก็บมา ใครที่ดูอยู่นะฮะ ฝากกดไลค์แล้วกดแชร์ไปด้วยนะครับผม เพื่อนๆจะได้รู้กันว่า live stream อยู่ อ่า นี้ ปุ๊บ โอเคครับ อืม เราทำอันนี้หน่อยละกันนะฮะ This bitch โอเค พอหรือเปล่า น่าจะพอครับ เป๊ะเลย โอเค แปด chest pay อ่า เราไม่มี อ่า โอเค เข้าใจละ เราไม่มีครับ เอมเมอรัลไม่เอา ว้าว ผมไม่อยากลงเลวินตรงว่าตรงนั้นนะฮะ เพราะว่า มันเป็นลาวา ผมไม่คิดว่ามันจะมีอะไร ปกติพวก Nether จะอยู่ในวายที่ ไม่ต่ำมาก นี่ว่าวายต่ำมาก ส่วนมากนะ ส่วนมาก แต่ว่ามันไม่ใช่ว่ามันไม่เจอนะ มันก็เจอ แต่ว่ามันเจอน้อยฮะ อย่างเนี้ย ไม่ค่อยเจอหรอก แต่ว่ามันก็ยังมีสิทธิ์เจอ อ่า โอเคอยู่แล้วมั้ง นะฮะ โอเค เราเอ๊บอย่าติดน้ำอีก โอเค เอานี่หน่อยฮะ แล้วก็ หมวกเหรอ ไม่ไม่ไม่เก็บไว้ก่อนแล้วกัน ฮึบ ทองเราเยอะมากครับ แต่ว่าไม่มีแอปเปิลเยอะ ดูดิ หมดแล้วอะ โอเค เค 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 สิบนาทีแล้วฮะ ถือว่าเร็วมาก เร็วมากมาก อ่า สเกล ลบ ไม่มีนะ ยังมีนะเว้ย โอเคครับ เรานี่ แล้วก็หมวก โอเค หลุดไปหนึ่ง Quality Protection Sharpness Protection Protection Protect อีกแล้ว โอเค มันน่าจะหมดโปรครับ อันนี้ไป Protect มั่ง Protection Sharpness อ่า เกาะมาครับ อ่า ได้อยู่ครับ แต่ว่าเวลไม่พอ โอเค ฉะนั้นลง โอเค แปมแปมแปม มีเพชรเยอะแล้วเนี่ย ทำดาบชับสี่สบายแล้วมั้ง โอเคเราทำกางเกงไอ้รองเท้าก่อนครับ รองเท้า แล้วก็ enchant enchant แล้วก็ protection true เรียบร้อย ฉันมันผิดที่คิดไปไกล วิธีการเอ่อ จะได้เวลเยอะๆตีของเร็วๆนะฮะก็ถ้าเกิดว่ามันใช้เท่าไหร่ก็ขุดเท่านั้นก่อนนะครับผม สูตรนี้น้องๆก็คงจะรู้กันเพราะว่ายิ่งเลเวลเยอะเราจะยิ่งได้เวลน้อยมากนะฮะ อันนี้ อันนี้ผมจะทำเป็นแบบนี้ ตอนนี้เราผม sharp สาม โอ พี พอสมควรครับ อ่า อืมทางนี้เรามาแล้วนี่หว่า ว้าวเก็บของมาเลยแล้วกัน เอาทำการ batch mining ไปเรื่อยๆนะ ไอ้ที่ขวาบนนี่ มันเป็นเอ่อพวก top donate พวก donate นะครับผม ฟังเสียงครับ ไม่มีนะ ไม่มี ว้าว diamond โอเค อันนี้ใช้ไปแปดแล้วฮะ อันนี้ก็ต้องใช้อีกแปด แป๊ม เรียบร้อย ไป ว้าว เรา นี่ก่อนแล้วกัน เนี่ย enchant ไว้ก่อน เนี่ย enchant แบบว่ามาประกอบกันนี่ใช้สามเวลนะฮะ สมมุติว่าใน anvil มันต้องใช้สอง แต่จริงๆเราต้องใช้สาม เพื่อทดแทนเวลที่ต้องใช้ ต่อไปจะใช้สี่ครับ โอเค ใช้สี่เวลเนี่ยฮะ เรียบร้อย ผมว่า ผมเอา ฮูเฮามาใช้ดีกว่า โอเค ต่อไปต้องใช้ห้าเวล รู้สึกว่าจะใกล้มากแล้ว โอเค อันนี้เป็นสเกลภาพ สิบหกคูณสิบหก นะฮะ ฉะนั้นมันจะค่อนข้างหยาบ สักครู่แล้วกัน ว่าผมเอา ฮูฮาวอีก ไป รู้สึกว่าจะตรงไป นี่อยู่ในสวรรค์หน้านี่ไม่มีทางไอ้นี่แน่นอนครับ Holy เกมนี้มา เกมนี้มาครับ เกมนี้มาวะครับ เกมนี้มาวะครับ Holy moly bitch shit man. Oh no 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 Keep me. ไป โอ้บอย เอ่อ เดี๋ยวนึงเดี๋ยวนึง ไปปรุงด้านล่างน่าจะดีกว่าครับ เพราะว่ามันมีหูด แอป no please give a shit no โอเค พวกเอ๋ย โอเค เราทำเลยฮะ อันนี้อันหนึ่ง แล้วก็อันนี้อีกสองอัน โอเค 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 เดี๋ยวไปก่อน เดี๋ยวไปก่อน There we go ผมไม่ได้เก็บ redstone มา ชิบหายแล้ว เก็บ redstone ก่อนดีกว่า Redstone Redstone please give me สักสองชิ้น ก็ยังดี น่าจะขึ้นไปสักนิดนะฮะ นิดหนึ่งนิดหนึ่ง ไม่น่าทัน ฉะนั้นเดี๋ยวขึ้นเถอะ เฮ้ยผมไม่อยากกินยามันเก้านาทีมัน No please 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 ได้โปรดละ เร็ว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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีลาวางี้มีเปอร์เซ็นต์ มีเปอร์เซ็นต์ Fuck off ชิบหายละ ไปครับกลับดีกว่า ผมไม่คิดไงว่ามันจะเจอ Nether ที่นี่ ก็เลยไม่ไอ้นี่มา สมุดสมุดสมุดต้องการ protect ว่ะ เยี่ยม protect protect โอเคเราทิ้งไปครับ ไม่ได้ใช้ โอเค ฉะนั้น protect protect โอเค ชุดครับ protect สาม โอเค แค่นี้แหละ อ่า นี่ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา มี protect อีกไหมเอ่ย protect มีอีกไหมเอ่ย protect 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 ไม่มีแล้วนะฮะ โอเค น่าจะได้แค่นี้ครับ น่าจะได้แค่นี้ได้แค่นี้จริง ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เฮ้ย โห แอปเปิลมีห้าลูกอ่ะ เฮ้ย โอ้ยไม่ไม่ครับแม่งละ ไปครับ go go ลองดูสิ อ่ายังได้อยู่ยังได้อยู่ ยังแหลกๆอยู่เนาะ แหลกไหม แหลกแหลก ว้าว Hi How are you today? Whoa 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 รู้สึกว่ามีคนขึ้นมา หรือเปล่า maybe not โอ้โอ้โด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  Whoa! Get out of here! Hey, come on! ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ทับชับสาม Nothing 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 nothing. อ่า come on ไม่ได้วะเฮ้ย เรา เดี๋ยวนะเราข้ามมันตรงไหนวะ ตรงไหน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 มียาอยู่อ่ะเมื่อกี้ นา ลาลา ลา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 นี่ไง ไม่มียาอะไรแพ็คใหม่ครับ โอเคสเต็กหน่อย What ศูนย์ออกมาทำไมวะ What ฮัลโหล โอเคโอเค โอเค No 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 ตัวนั้นอยากจะเอาเหรอวะ เดี๋ยวสักครู่ครับ รู้สึกจะมาหรือเปล่า น้องมาแล้วจังหวะเนี้ย No No help me help me เอาล่ะ โอ้ ไฟว่ะ ไฟก็มาว่ะ โอ้ เฮ้ยไฟก็มาไฟก็มา โอ้โหเสียงใครยืนเลยตกใจ ไปครับศูนย์ศูนย์ กลับก่อนกลับก่อนไปศูนย์ศูนย์ก่อน ศูนย์ศูนย์ไปศูนย์ศูนย์ไปศูนย์ศูนย์ กูอยู่ศูนย์ศูนย์แล้วมีใครอยู่หรือเปล่าโอ้ยมีว่ะ มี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  คุณดิ่งทำไม ดิ่ง <laughs> ดิ่งทำไม โอ้ฮิโซแลกกี้ เอ่อเอ่อ โอเคโอเคโอเค รู้สึกว่าเขายังไม่นี่เลยเนี่ยยังไม่ได้ปรุงอะไรเลยเนี่ย ว้าวโอเค ได้อยู่ครับได้อยู่ อ่า ตอนนี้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 อ๋อเออ รู้สึกมีคนมามามาทำอะไรแถวนี้ด้วยฮะ โอ้โห speed แม่งมีโคตรเยอะเฮ้ยไอ้นี่มีโคตรเยอะ โอ้บอย โอ้บอย เอ้า what เออนั่นแหละขอบคุณมาก เฮ้ยเฮ้ย เอ้ยอะไร ต่อไป โอ้ว้าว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  แต่ผมว่าศูนย์ศูนย์แล้วมันไม่เจอคนอ่ะผมเสียดายมากเลยตรงเมื่อกี้น่าจะให้ผมฆ่าก่อนก่อนที่มันจะออกไปข้างนอก วู้ It's okay อืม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  ฟูพาสองครับ ว้าว เอ้ากดผิด ออกไปออกไป โอ้โหดาบ knockback โคตรน็อก มา โอ้ โอ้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  เฮ้ย No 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 เออ No Fall back Fall back here Oh no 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 เฮ้ย เฮ้ย try hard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  เออ bye bye guys.